โอเคตอนนี้เรามีพลั่วแล้ว ได้พลั่วมาแล้ว ไหนวะ อยู่นี่ อ๋อ มันเอาไว้โจมตีได้ด้วยนี่หว่า แต่บล็อกไม่ได้ ตีไม่ค่อยแรง แต่ไวอยู่ อ๋อ ผมรู้แล้วมันคือหอกอ่ะ มันคือหอกไอเนี้ยแหละ ไม้เนี่ยแหละ โหแต่หอกอันนี้แรงกว่าวะ ไอหอกไม้นี่แรงกว่าวะ จริงดิ แต่พลั่วเหล็กนี่น่าจะแรงกว่าหอกปะความเป็นจริงอะเฮ้ยช่างมันเถอะ โอเคผมเอาพลั่วไปขุดดีกว่า เนี่ยจุดเขียวๆในแผนที่ มันคือจุดที่ผมไปเจอ ไอ้นี่อะไรวะ ไอ้กล้องเหมือนมันกล้องวัดระดับที่เขาไว้ ทำตอนทำถนนที่เขาไว้ส่อง แต่ผมจะไปขุดจุดนั้นก่อนนะ อยู่ใกล้ๆเราสุดแล้วตอนนี้ ลงเขาไปก็เจอละ เซฟก่อน ลงเขาไปเจอจุดนี้เลยนะไปขุดก่อน เฮ้ยเด็กเหี้ย โอ๊ะโอ๊ย ตายซะ ตายซะ ยังไม่ตายเหรอ โอเคมันตายแล้ว โอเคโหลงไปก็น่าจะใกล้ถึงแล้ว ฝาบลงบนแพลตฟอร์มสวยๆ โอเค ลง ตามลำน้ำไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ถึงแล้ว เอ๊ะตรงนี้มีบ้านคนป่าด้วยเหรอวะ ซุ่มโจมตีแม่งไหมได้ปะวะ โอ้โหมันเป็นที่โล่งว่ะ เฮ้ยอะไรวะน้า ทำไมหมู่บ้านนี้มันแปลกๆวะ เอ๊ะเงียบดีไว้ดูหมู่บ้านนี้เงียบๆดีนะ ไม่มีคนอยู่เหรอวะ เฮ้ยนี่ป่ะ เอ้ามึงนั่งทำอะไรเนี่ย ใครวะน่ะเพื่อนมันมา โอ้มากันเต็มมากันเต็ม โอเคมาเอาของแล้วก็ไปดีกว่าวะ หัวหลุดหัวหลุดเกมมิ่ง เฮ้ยมันทำอะไรวะเนี่ยนี่ใครอ่ะ พวกนักท่องเที่ยวเหรอ มันแต่งชุดอะไรก็ไม่รู้อ่ะพวกเนี้ย ตัวนี้เหี้ยเนี่ยบูชายันเหรอวะ เหมือนโดนมันเอาหินทุบหัวเนี่ยสังเกตดิมันมีก้อนหินวางอยู่บนหัว แล้วเหมือนเป็นเขียงเอาไว้ทุบหัวเนี่ย อ๋อมันจับนอนแล้วก็ทุบหัวเว้ย มันจับพวกนี้นอนแล้วก็ทุบหัว เฮียอย่างหลอน มันทำเฮียอะไรกันวันนี้ ไอ้ยักษ์มาแล้ววะ ตากผ้ากูเก็บผ้า ขโมยผ้าแม่ง โอเคถึงแล้ว เรามาขุดกันดีกว่า จุดนี้เป็นจุดที่ผมมาเจอแบบ part แรกๆเลย เลยอยากมาขุดก่อนนะ แรกมาถึงก็งงมันไม่มีทางลงเว้ย ที่แท้มันต้องขุดนี่เอง โอเคมีสัญลักษณ์ให้ขุดด้วย จัดไปฮะการขุดครั้งแรก มาอีกที เอ๊ะทำไมขุดไม่ได้ อ๋อต้องเปลี่ยนจุดเหรอ อ๋อการขุดเป็นอย่างนี้ ขุดจุดอื่นได้ไหม อ่ะขุดตรงนี้ได้ปะ อ๋อก็ขุดได้แต่จะขุดทำไม เป็นประตูทางลงไปข้างล่างนี่หว่า มันขุดนานอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวตัดไปตอนขุดเสร็จดีกว่า ใช้เวลาเหมือนกันนะเนี่ยนึกว่าจะขุดไวกว่านี้ เสร็จแล้วปะ โอ้เควินทำกูตกใจแล้วเสร็จแล้วปะวะ โอเคกด E ได้แล้วเปิด มีอะไรวะตรงนี้ ขอแบบมีของเจ๋งๆนะเหอะ Maintenance A ประตูตรงนี้ห้องตรงนี้ชื่อห้อง Maintenance A อ้าวเปิดไม่ออกเหรอ เสียงอะไรวะ จะมีอะไรมา jump scare กูปะเนี่ย มีกล่อง Energy Drink ปิ้นเรซิน ให้ตัวเรซินเครื่องปริ้น 3D มานะแสดงว่าในนี้ต้องมีเครื่องปริ้นนะเด็ มีเพลงว่ะ เลี้ยวเข้าไปจะ jump scare กูปะเนี่ย ไม่ตัวเหี้ยอะไรวะน่ะ ปิดตูได้วะ ปิดตูไม่ได้ อะไรวะเนี่ย แผ่นไวนิล ปิดไง ปิดไม่ได้วะเฮ้ยช่างแม่ง เนื้อ ซีเรียล อะไรวะแป๊บนึงนะ มาม่า อ๋อเครื่องปริ้นอยู่นี่ เอ้ยคีย์การ์ดปะ Cow Planter Clearance Maintenance ได้การ์ดของ Cow Planter มา อะไรวะ Laser Sight Laser Sight ใส่ปืนพกวะ ชี้ใส่กับปืนพกเว้ย อ๋อ ลองกดเบอร์3เลย อ๋อมีเลเซอร์แล้วเว้ย ปิดเพลงไม่ได้วะ ปิดเพลงไม่ได้วะ กด E Attention all ประกาศ เที่ยงนี้ I was discovered that painting for Mr. Puffton personal collection has gone missing อ๋อ เหมือนมันจะไปตามหาภาพวาดของ มิสเตอร์พับตันอ่ะพ่อเวอร์จิเนียที่ทำหาย If anyone has any information, please talk to me directly. อ๋อมันสะสมภาพไปนี่เหรอภาพวาดเนี่ยนะ เหมือนภาพวาดของพ่อเวอร์จิเนียหาย คนนี้ก็เลยจะไปช่วยตามหาอย่างงี้ปะ มีเรื่องภาพวาดเข้ามาเกี่ยว ภาพวาดที่หายไป ตามหาภาพวาดอะไรกัน เหมือนเดิม ปริ้นได้เหมือนเดิม เครื่องดูดฝุ่น ยังวิ่งอยู่อีกวะเนี่ย save ดีกว่าเฮ้ยนอนได้ด้วย นอนได้ด้วยวะ ไม่มีอะไรเฮ้ยยังมีรอยเลือดว่ะ มีเหี้ยอะไร jump scare กูวะเนี่ย อ๋อเลือดไอ้นี่เหรอ ชุด ภาพวาด เพนเนนไลน์ ไฟฉายถ่านจะหมด โอเคตอนนี้เราได้คีย์การ์ดมาแล้ว โอ้ยเหี้ย คีย์การ์ด maintenance กูบล็อกอยู่ไม่ใช่หรือไงวะ โอ้ยเหี้ยเด็กเหี้ยอย่างเยอะ เอ้ย มาดิวะ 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 ของให้เก็บเอ้ยเสียงเดิน มาดิวะ มาดิวะ เลซิน เอ๊ะ ขวานดับเพลิง มาดิวะกันได้ว่าได้ เสียงเหี้ยวะ อะไรวะเนี่ยดาวกระจายเก็บไม่ได้ ต่างอะไรกับ ขวาน modern axe ก็ไม่รู้ มีแค่นี้เหรอในเนี้ย นึกว่าจะมีทางเข้าไปต่อ และคีย์การ์ดนี่มันเปิดห้องไหนได้ก็ไม่รู้ โอเคเราได้คีย์การ์ด maintenance มาแล้ว ไม่รู้เปิดห้องไหนได้ เอาไอ้เหี้ยทำอะไรของมึง มาดิกูลองขวานใหม่เลยขวานดับเพลิง เอ้ยทำไมกูตีนไม่โดน เกาะแตกหมดไอ้เวน เฮ้ย นี่ลุมเหรอวะ เอาเควิน เอ้ย ไอ้เหี้ยมีกี่ตัววะ เชี่ยเกาะแตกหมดแล้ว เอาเก็บไฟฉายดิ เดี๋ยวขวาน ลองขวานใหม่ต่อ เอาไปไหนแล้ววะ ไอ้ พวกขี้อ่ะ เควิน เอาเควินหนีไปแล้วเหรอ ปิดฝาท่อได้วะ ปิดไม่ได้เปิดแล้วเปิดเลย เดี๋ยวผมกลับบ้านเกาะกลางน้ำก่อนดีกว่าวะ น่าจะใกล้สุด จากตรงนี้ โอเคมาถึงแล้วบ้านกลางน้ำของเรา ที่จากไปนานหลายวัน โอเคมาดูดิ ขวานไหนมันแรงกว่ากันวะ ขวานดับเพลิงกับ Modern Axe ความเร็ว บล็อก ขวานดับเพลิงแรงกว่านิดนึงวะ ไม่นิดอ่ะก็ขวานดับเพลิงแรงกว่า แต่ตีช้ากว่า บล็อกเหรอ บล็อกก็พอๆกันอ่ะ ใกล้ๆกันแต่ขวานดับเพลิงตีแรงกว่า โอเคผมใช้ขวานดับเพลิงแล้วกันเบอร์1ใช้แทน Modern Axe ละ